สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสวน Tharin Indy farmer นะครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้ปิดหัววาล์วสปริงเกอร์เอาไว้ประมาณ 9 วันนะครับ ภาษาท้องที่ท้องถิ่นพื้นที่เขาเรียกว่าการกักโศกครับการกักโศกก็คือการทำให้ทุเรียนเกิดความเครียดนะครับแล้วเมื่อทุเรียนเกิดความเครียด เขา ก็จะ ออกดอกให้นะครับหลังจากที่วิธีการของผมก็คือหลังจากที่ผมกักโศกมาประมาณ 9 วันวันนี้ ตามปกติถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าเหตุการณ์ฤดูกาลเป็นไปตามปกติฝนไม่ตก ท่านก็จะเห็นทุเรียนใบตกแต่ว่าเหตุที่ท่านไม่เห็นใบตกก็เนื่องจากว่า เมื่อคืน ประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งนะครับได้มีฝนเทลงมาพอสมควรนะครับลงมาอย่างหนักแต่ก็ไม่นานนักเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆก็ฝนตกแล้วเราจะมาเพิ่มน้ำให้ประมาณ อีก1 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนของเราได้รับน้ำให้เต็มที่หลังจากกักโศกแล้วก็ หลังจากนั้นถ้าเป็นไปตามเหตุการณ์ปกติก็จะมีการ แตกตุ่มตามมาอันนี้เป็นตาใบนะครับลักษณะนี้จะเป็นตาใบ เดี๋ยวเราเด็ดออกไปได้เลยนะครับ ลักษณะของใบที่พร้อมจะมีลูกดูต้นนี้นะครับบางใบก็จะแหว่งบ้างแล้วเห็นไหมครับเพราะว่า ขอยืนยันว่าส่วนนี้ก็ยังไม่เคยพ่นยาฆ่าแมลงแต่อย่างไรเรามาดูนะครับนี่ครับลักษณะใบที่สมบูรณ์ใบแบบนี้แหละครับนะฮะใบเส้นมีเส้นกลางชัดเจนมีใบเหลืองแล้ว เขาเรียกใบดำตันนะครับพร้อมที่จะ ออกลูกพร้อมที่จะ ต้นสมบูรณ์เต็มที่นะครับเดี๋ยวดูที่แสงแดดนะครับเห็นไหมครับ พร้อมที่จะ ให้ออกลูกได้แล้วอายุต้นนี้ประมาณ4 ปีครึ่งนะครับ สำหรับปีนี้เดี๋ยวเรามาให้น้ำกันสัก1 ชั่วโมงแล้ว ผมมาคนเดียวถ่ายคนเดียวก็เลยอาจจะได้ภาพที่ไม่นิ่งนักก็ต้องขออภัยนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการปลูกทุเรียน ต้นนี้เป็นต้นทุเรียน ชะนีนะครับชะนีเนี่ย มีระยะการตั้งแต่ดอกบานถึงเก็บผลผลิตได้ประมาณ90 วันแต่ปีนี้จะเป็นยังไงก็มี ยอดเดินบ้างเล็กน้อยฝั่งนี้ก็จะมียอดเดินเห็นไหมครับเห็นไหมครับแต่ลักษณะต้นถ้าดูใบโดยทั่วไปเห็นไหมครับนี่ใบดำตันแสดงว่ามีความพร้อมมีความสมบูรณ์เต็มที่และเหลืองด้วยนะครับถ้ากล้องดีๆมันจะเขามีเส้นใบเหลืองๆนิดๆนะครับอันนี้แหละครับแสดงว่าสะสมอาหารเต็มที่แล้วท้องกิ่งของทุเรียนที่สะสมอาหารเต็มที่เห็นไหมครับแบบกิ่งนี้ กิ่งนี้เขาเรียกกิ่งแท้นะครับกิ่งทุเรียนจะมี2แบบกิ่งแท้กับกิ่งเทียมเดี๋ยวตอนต่อไปผมจะมาอธิบายให้ฟังกิ่งนี้เห็นไหมครับถ้าดูหน้าตัดถ้าเราตัดตรงหน้าตัดออกก็จะเห็นเป็นวงรีแสดงว่ามีการสะสมอาหารบริเวณนี้ครับใต้ท้องกิ่งเห็นไหมครับนี่มีแมงมุมวิ่ง <laughs> สวนผมนี่ยืนยันได้นะครับเนี่ยฮะ ลักษณะเป็นวงรีแสดงว่ากิ่งพร้อมแล้วสะสมอาหารพร้อมแล้ว ก็เหลือแต่วิธีการกระตุ้นให้เกิดดอกนะครับ กระตุ้นของผมก็โดยใช้น้ำอย่างที่ผมเรียนว่าวันนี้เราจะไม่น้ำกันสักประมาณ1 ชั่วโมงสำหรับสวน Tharin Indy farmer สำหรับญาติมิตรที่สนใจทุเรียนสวน Indy farmer ปีนี้ก็ยังคงไม่รับปากเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าผม มีประสบการณ์กับทุเรียนประมาณ 5 ปี ฝีมืออาจจะยังไม่จัดจ้านฝีมืออาจจะไม่เก่งเท่ากับคนที่มีประสบการณ์ 10-20 ปี เพราะฉะนั้นเรื่องผลผลิต ผมก็คงยังตอบไม่ได้ว่าผลผลิตจะได้มากน้อยขนาดไหน ท่านจะได้รับประทานกันหรือไม่นะครับ แต่ก็ยืนยันว่าถ้ามันออก ในระดับที่พอจะจำหน่ายได้ ผมก็จะจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นญาติมิตรเพื่อนที่ต้องการกินทุเรียนคุณภาพ ทุเรียนปลาจีนแท้ๆทุเรียนที่ สวนที่ไม่เคยพ่นยาฆ่าแมลงพ่นน้ำส้มควันไม้พ่นอาหารเสริมนะครับ ท่านก็ จะสามารถรับประทานทุเรียนได้อย่างสบายใจนะครับ สุขภาพจะได้ดีเห็นไหมครับ ลักษณะต้น ถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าแหว่งบ้างเล็กน้อยนะครับ ใบจะแหว่งยืนยันได้ถึงการไม่ใช้สารเคมี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับ ช่อง Tharin Indy farmer เกี่ยวกับการปลูกทุเรียน หรือท่านใดที่สนใจจะปลูกทุเรียน ก็เข้าไปดู ตัวอย่างนะครับหรือไม่ก็ปรึกษาได้ที่ Facebook Tharin Indy farmer เช่นเดียวกัน ยินดีตอบทุกคำถาม ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ในการปลูกทุเรียน ประมาณ 10ถึง14 วันวันข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งว่า หลังจากเราให้น้ำประมาณ 1 ชั่วโมงผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ